สาวลาวใต้เฮ็ดบาปหัวใจอ้ายแท้นอ สัญญาที่ด่านตมช่องเม็กว่ารอบ่มีค่า ลางานเมื่อบานปากเสคราวนั้นนักคนกลับมาทิ้งบ่าวอุบลคนคอยสัญญาสิเป็นบ้า ทำใจ กระโดนพอได้ที่ผูกหัวใจเฮาไว้ด้วยกัน สาวลาวข้ามมาทำงานที่ร้านอาหาร ให้เคียงไกล ลืมไม่แท้ไปแล้วบ่แค่บ่โทรบ่ไลน์คิดฮอดโทรหาเป็นพันเหลือใจ จักเมื่อผู้ใด ตอบมา
เลขหมายที่ท่านโทรหาบ่สามารถติดต่อได้ กรุณาโทรใหม่อีกครั้ง
The subscriber you have dialed is out of coverage at the moment. Please try again later.
นะครับคันนี้อีกหนึ่งคันนะครับ ที่ติดตั้งวันนี้นะครับ อาจจะไลฟ์สดไม่ได้ทุกคันนะครับคันไหนไม่ได้ไลฟ์สดต้องขออภัยด้วย นะครับ ไม่ทันจริง ๆ อันนี้เป็น สิบสอง นิ้ว GTX นะครับ ตั้งในรูปแบบของตู้หลังเบาะนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น power amp ขับเสียงกลาง GTX นะครับ ตัวนี้เป็นขับซับ GTX นะครับอันนี้เป็นชุด หก ดอกนะครับ สนใจก็จับจองคิวกันได้นะครับ กับงานติดตั้งคุณภาพสูง สามารถที่จะเข้าไปขอนะครับ ชุดโปรโมชั่นได้ทางแฟนเพจนะครับ เครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี และเครื่องเสียงรถยนต์กาญจนบุรี Ks Sound ได้เลยนะครับ วันนี้ติดตั้งรวมๆกันแล้วเป็น สิบ คันเลยนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ